อายุขัยของนินจามีขีดจำกัด วันหนึ่งบุตรชายทั้งสองของปราชญ์แห่งหกวิถีตื่นขึ้นมา พวกเขาสาบานว่าหากไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมจำนนโดยสมบูรณ์ การต่อสู้จะดำเนินต่อไป และวันนี้พวกเขาก็ตื่นขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้เพื่อลมหายใจนี้ พระอินทร์และอสูรกลับชาติมาเกิดนับครั้งไม่ถ้วน และทุกครั้งที่การเผชิญหน้าทำให้พวกเขามีอายุสั้นเท่ากับเท่ากับ ตอนนี้ความทรงจำอันใหญ่หลวงส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกของเขา อินรามีอาการปวดหัวแตกและลุกขึ้นยืนถือโลงศพเมื่อมองจากหางตา เขาก็เห็นบุคคลในโลงศพอีกอันลุกขึ้น อาชูระที่ดูคล้ายกับเซนจูฮาชิรามะมากกลายเป็นหน้าซีดแล้วพูดว่า ฉันปวดหัวมาก ด้วยความงุนงงนิมิตของอสุราปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าชายเสื้อคลุมสีดำและขาเรียวตรงคู่หนึ่ง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและเห็นใบหน้าที่แปลกแต่คุ้นเคยของน้องชาย ขณะที่พวกเขามองหน้ากันการแสดงออกของพวกเขาก็บิดเบี้ยว คุณ ความทรงจำของอุจิวะมาดาระและเซนจูฮาชิรามะหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง ชายสองคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกนินจานี้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการเกิดใหม่ ความทรงจำเหล่านี้ไม่สามารถลืมหรือต่อต้านได้ มันยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของพระอินทร์และอสุราในรูปแบบที่แท้จริงที่สุดและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา พวกเขาก็เป็นพวกเขาเช่นกัน ส่วนของแบล็กเซตสึทำให้อินราสั่นเทา และดวงตาของเขาก็แดงก่ำความโกรธเกรี้ยวของการถูกเอารัดเอาเปรียบก็เพียงพอที่จะทำให้เขาลืมส่วนอื่นๆชั่วคราว นี่คือผู้ชายคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่บ้าจริงๆ อากก เสียงกรีดร้องของอสุราดังขึ้นซึ่งทำให้อินราตกใจต่อหน้าเขาทันที โอ้พระเจ้าฉันจะอยู่กับคุณได้ยังไง อาซูราก้มไปข้างหน้าอย่างอ่อนแรง เหยียดมือที่สั่นเทาออกและชี้ไปที่พี่ชายของเขาทั้งน้ำตาที่ทุบตีเขามาทั้งชีวิต ฉันไม่ต้องการมัน พระอินทร์ตะคอกอย่างดูถูก คุณคิดว่าฉันทำอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมอุจิวะมาดาระถึงยอมละทิ้งชัยชนะและการสูญเสีย และอยู่ในโคโนฮะไปตลอดชีวิตเพื่อเซนจู ฮาชิรามะพระอินทร์ที่กำลังคิดอย่างนั้นก็เหลือบมองไปยังอสุรา แต่น้องชายโง่ๆของเขาที่หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเอง ยังคงดูเหมือนสายฟ้าจากฟ้าราวกับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะยอมรับการได้อยู่กับเขา พระอินทร์อดไม่ได้ที่จะหันหลังและจากไปด้วยความรังเกียจ ไม่ไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจ เขาแค่ไม่ต้องการที่จะเข้าใจว่าหลังจากต่อสู้มาหลายปี ความหลงไหลบางอย่างไม่สามารถปล่อยวางได้เพียงแค่ปล่อยมันไป ไม่ไกลนักพระอินทร์ก็เห็นพ่อของเขาซึ่งแก่กว่าที่เขาจำได้เสียอีก โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะ มองลูกชายคนโตด้วยใบหน้าที่เย็นชาและคิดถึงอดีตอย่างมาก และถือเคราแพะไว้ในมือจนเป็นนิสัยเพื่อคลายความกังวลใจ อินรา พ่อคิดผิดเขาไม่ควรคิดว่าคุณไม่เหมาะที่จะสืบทอดนิกายนินจา เขาควรจะอ่อนโยนมากกว่านี้ คิว เอ คิว ซึ่งทำให้ช่วงเวลากบฏของลูกชายคนโตแย่มาก ฉันคิดว่าคุณอยากเห็นอสุรามากกว่า อินราเงียบไปชั่วครู่ในความทรงจำอันห่างไกลของเขา พร้อมกับโค้งเยาะเย้ยบนริมฝีปากของเขา เมื่อเปรียบเทียบกับการแข่งขันกับอสุราเขาทนไม่ได้กับความคิดที่พ่อของเขาละทิ้งเขาเพื่อสนับสนุนลูกชายคนที่สองของเขา เขาจะไม่มีวันลืมความอัปยศอดสูเช่นนี้ หลีกทางหน่อยฉันอยากเห็นแบล็กเซตสึ โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะ เราไม่ได้เจอกันนานเขาอาจจะเป็นแบล็กฮวยก็ได้ เมื่อมองดูแผ่นหลังที่ไร้ความปราณีของลูกชายคนโต โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะก็ถอนหายใจ จากนั้นจึงต้อนรับลูกชายคนที่สองที่มีชีวิตชีวาและน่ารักของเขา ปฏิกิริยาของอสุราเมื่อพบเขานั้นตรงกว่ามาก อาท่านพ่อ อาชูระคุณเลิกกังวลได้แล้วเหรอ โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะมองลูกชายที่โตกว่าของเขาด้วยความดีใจ อุ๊ยเด็กที่เคยตามก้นน้องชายของเขาหายไปแล้ว ใบหน้าของอาชูราตกตะลึง และเขาก็สงบความสับสนและความสับสนเมื่อตื่นขึ้นมาก่อนหน้านี้ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดกับพ่อของเขาที่รักเขา อาจจะปล่อยมันไป อุจิวะมาดาระก้มหัวให้เซนจูฮาชิรามะ การกลับชาติมาเกิดนี้เป็นตัวแทนของทั้งพระอินทร์และอสุราในเวลาเดียวกัน และเขาก็ชนะเดิมพัน อาชูราจำฉากก่อนที่อุจิวะมาดาระจะเสียชีวิตได้และรู้สึกว่าถูกปิดกั้น เขาถามตัวเองอย่างจริงจังว่าเขาจะมีความสุขไหมถ้าเขาชนะเดิมพัน ดีใจชนะไหมพี่ การต่อสู้เหล่านี้ยังคงมีความสำคัญมากเพียงใดในทุกวันนี้ หลายร้อยปีต่อมา สิ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเคยนึกไม่ออกก็ค่อยๆคลี่คลายและเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุข ฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไร อสุราจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อตามทันพระอินทร์ที่กำลังจะจากไป และโบกมือกลับขณะทำเช่นนั้น แล้วเจอกันครับคุณพ่อ แล้วพบกันใหม่ โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะฉีกเคราหลายเส้นและทำหน้าบูดบึ้งด้วยความเจ็บปวด อสูรหยุดพระอินทร์อย่างเร่งรีบและโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งแม้จะมีกริดอยู่ในดวงตาของเขา พี่ชาย หากฉันไม่ก้มศีรษะในการกลับชาติมาเกิด ฉันก็จะต้องก้มศีรษะให้เจ้า อินดราประหลาดใจและโพล่งออกมา คุณหมายถึงอะไร สิ่งที่ฉันหมายถึงคืออย่าเป็นคู่แข่งกันเรามาเป็นพี่น้องกันอีกครั้งได้ไหม อาสุรเกาหลังศีรษะของเขา หากคุณต้องการสิ่งใดให้สร้างสิ่งใหม่ด้วยตัวเอง ถ้าพี่ชายของคุณชอบก็ให้มันกับเขา เมื่อเปรียบเทียบความรู้สึกของอุจิวะ มาดาระที่มีต่ออุจิวะอิซึนะอาชูระจะไม่ยอมรับว่าเขาอิจฉาฮือเมื่อไหร่อินทราจะปฏิบัติต่อเขาครึ่งหนึ่งเท่ากับกวนใน เขาคงจะยิ้มในที่สุดทีขีดล่างที ฉันปฏิเสธ หลังจากรออยู่ครู่หนึ่งพระอินทร์จึงตอบอย่างมีเมตตา อาชูราก็ตกตะลึง ทำไมคุณถึงก้มหัวแล้วฉันจะยอม ความภาคภูมิใจของพระอินทร์ฝังอยู่ในกระดูกของเขา การพ่ายแพ้ให้กับน้องชายของเขาคือการสูญเสียน้องชายของเขา เขาจะไม่ปฏิเสธข้อเท็จจริงที่เป็นที่ยอมรับ สำหรับฉันไอ้โง่ฉันจะไม่สนใจจนกว่าคุณจะเหนือกว่าฉันและก้มหัวลงอีกครั้ง อาชูราพูดไม่ออกเลย น้องชายของฉันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและขณะนี้ไม่มีทางรักษาได้ โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะพูดไม่ออกเมื่อเห็นลูกชายกำลังเพาะเห็ดอย่างหดหู่ใจ เกิดอะไรขึ้นกับงานอดิเรกนี้ เขาเหยียบเห็ดลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง และปลอบโยนอสุราที่ล้มเหลวในการเรียกร้องสันติภาพในทันที อย่ารู้สึกแย่พระอินทร์มีอารมณ์แข่งขัน คุณไม่สามารถคาดหวังให้เขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาในทันที อสุรา คิว เอ คิว การกลับชาติมาเกิดของเขาใจดีกับน้องชายของฉันมาก โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะแตะหัวของเขาแล้วพูดว่า ใครกันที่ขัดขวางไม่ให้คุณกลับชาติมาเกิดเป็นน้องชายของเขา ประเภทการควบคุมน้องชายของอุจิวะ มาดาระนั้นแตกต่างจากพระอินทร์โดยสิ้นเชิง อาชูระแล้วคุณเรียนรู้วิธีของเซนจูฮาชิรามะล่ะ เขา อาชูราสับสนและทันใดนั้นเขาก็คำรามหน้าแดง เป็นไปไม่ได้ ท่านพ่อท่านพูดอย่างนั้นได้อย่างไร แม้ว่าอินรากับข้าจะไม่คืนดีกันตลอดชีวิต ข้าก็จะไม่มีวันทำสิ่งนั้น หลังจากจ้องมองไปที่พ่อของเขาที่ให้คำแนะนำแบบสุ่มๆอาชูราก็หายตัวไปในพริบตา โอซึซึกิ ฮาโกโรโมะจับหน้าผากแล้วพูดว่าเด็กคนเดียวก็แก้ปัญหาได้แล้วทำไมจะต้องต่อสู้มาหลายร้อยปีด้วย ในที่สุดเขาก็มองออกไปพี่น้องเป็นเพียงสองเปลือกหอยมันจะยากมากเมื่อคุณตีมันแต่ตราบใดที่คุณแงะเปิดช่องว่างไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะสัมผัสกับด้านที่อ่อนนุ่มที่อยู่ข้างในได้ ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ควรยุ่งขีดล่าง
โอซึสึฮาโกโรโมะบอกว่าเขาอยากมีหลานคนใหม่กับรินเนกังจริงๆน่าเสียดาย